ตาต่อตา ตายต่อตาย ตอนที่ เก้า ริชเชอร์นอนอยู่เงียบๆบนฟางในคอกวัว ไม่หลับ แต่ร่างกายทำงานคล้ายยามหลับ กล้ามเนื้อทุกมัดผ่อนคลาย จังหวะหายใจช้าและสม่ำเสมอ หลับตา เพราะในโรงหนามืดไม่มีอะไรให้ดู แต่สมองตื่นตัวเต็มที่ ในคืนที่ปราศจากสิ่งรบกวนสมาธิ เขาทั้งสอง อย่างพร้อมกัน อย่างแรกติดตามเวลาให้ทัน เขาดูนาฬิกาข้อมืออีกครั้ง ในครั้งสุดท้ายเมื่อเกือบสองชั่วโมงที่แล้ว แต่เพียง ยี่สิบ วินาทีโดยประมาณ ก็สามารถคำนวณเวลาขณะปัจจุบันได้โดยไม่ต้องดูนาฬิกา มันเป็นทักษะเก่าซึ่งได้มาจากประสบการณ์สมัยเป็นทหาร เพราะไม่สามารถหลับสนิทได้ติดต่อกันหลายคืนเป็นเวลานาน เมื่อคุณกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่าง คุณจำเป็นต้องปิดระบบร่างกายเหมือนปิดล็อกบ้านพักริมทะเลในหน้าหนาว แล้วปล่อยใจตรึงไว้กับทุกวินาทีที่กำลังเคลื่อนผ่านไปอย่างสม่ำเสมอ คล้ายการ์ตูนแอนิเมชันที่หยุดเคลื่อนไหวชั่วคราว ช่วยประหยัดพลังงานและเปลี่ยนหัวใจเป็นนาฬิกาแทนการใช้สมองบอกเวลา เพื่อใช้สมองคิดเรื่องอื่น วิธีนี้ช่วยให้ตื่นตัวมากพอสำหรับอะไรก็ตามที่คุณจำเป็นต้องเตรียมรับมือ นั่นหมายถึงว่าคุณรู้เวลาเสมอ อย่างที่สองที่ริชเชอร์ทำไปพร้อมกันก็คือสนุกกับการคิดเลขในใจ คูณตัวเลขมากๆในสมอง ปัจจุบันเขาอายุ สามสิบเจ็ด ปี แปด เดือน สามสิบเจ็ด คูณด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน เป็น หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้า วัน บวกกับอีก สิบสอง วันสำหรับ สิบสอง ปีที่มี สามร้อยหกสิบหก วัน โดยเดือนกุมภาพันธ์ มี ยี่สิบเก้า วัน ทุก สี่ ปี ตัวเลขก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเจ็ด วัน บวกกับอีก แปด เดือน นับจากวันเกิดของเขาในเดือนตุลาคมเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ของเดือนกรกฎาคม รวมเป็น สองร้อยสี่สิบสาม วัน ดังนั้นเขาเกิดมาแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ วัน กับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ คืน จึงพยายามเปรียบเทียบคืนบัดซบนี้กับทุกคืนที่ผ่านมา มันไม่ใช่คืนที่ดีที่สุดที่เคยเจอ แต่ก็ใช่ว่าเลวร้ายที่สุด ยังห่างไกลมาก สี่ ปีแรกหรือประมาณนั้นของชีวิต จำความอะไรไม่ได้เลย จึงเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย คืนที่สามารถอธิบายได้ เป็นไปได้ว่าคืนนี้เป็นสุดยอดสามอันดับแรก หลายพันคืนที่ผ่านมาเลวร้ายกว่านี้เยอะ คืนนี้เขารู้สึกอบอุ่น สบาย ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่โดนคุกคาม ได้กินแม้ไม่อร่อย แต่เป็นเพราะฝีมือไม่ดีมากกว่าประสงค์ร้าย ดังนั้นด้านกายภาพเขาไม่บ่น แต่ด้านจิตใจเป็นอีกเรื่อง เหมือนเขากำลังลอยตัวอยู่ในสูญญากาศ มีเพียงความมืดที่มองเห็นได้ ปัญหาที่อยู่ที่ขาด ปัญหาอยู่ที่ขาดข้อมูลโดยสิ้นเชิง เขาไม่ใช่คนที่รู้สึกไม่สบายใจกับการไม่รู้ข่าวสารความเป็นไปของโลก เพราะเหตุที่เป็นลูกของนายทหารนาวิกโยธิน ต้องใช้ชีวิตอยู่กับทหารตั้งแต่เกิด จึงเคยชินกับความสับสนและสิ่งที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ แต่คืนนี้เรื่องที่ไม่รู้มีมากเกินไป ริชเชอร์ไม่รู้ว่ากำลังอยู่ที่ใด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาเป็นอุบัติเหตุหรือมีการวางแผนมาก่อน ชายสามคนที่ลักพาตัวเข้ามาไม่ได้เปิดเผยแผนการเดินทาง เลยรู้สึกคล้ายล่องลอยไปโดยไร้จุดหมาย ปัญหาของเขาอยู่ตรงที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ วันนับแต่เกิดมาไม่ได้ใช้ชีวิตในอเมริกาเท่าที่ควร อยู่ในแผ่นดินอเมริกาน้อยกว่าหนึ่งส่วนห้าของชีวิต เขาเป็นชาวอเมริกันเหมือนประธานาธิบดี แต่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่นอกประเทศ เขาเคยเป็นทหารที่ถูกส่งไปทำงานทั่วโลก มีความรู้เกี่ยวกับประเทศของตัวเองพอๆกับเด็กเจ็ดขวบ ไม่สามารถควบคุมปฏิบัติการที่เกินขอบเขตความรู้ความเข้าใจ ไม่สามารถสัมผัสและได้กลิ่นอเมริกาอย่างที่ต้องการ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะล่วงรู้ลักษณะทั่วไปและภูมิประเทศที่มองไม่เห็นด้วยตา หรือเมื่อสัมผัสอากาศหรืออุณหภูมิของคืนนี้แล้ว บอกได้ว่าตอนนี้อยู่รัฐนี้รัฐนั้น บางคนทำได้ แต่ไม่ใช่ริชเชอร์ นั่นคือปัญหาของเขา ปัญหาอื่นๆคือ เขายังไม่รู้ว่ามือปืนสามคนนั้นเป็นใคร หรือทำธุรกิจอะไร หรือต้องการอะไร แม้พยายามศึกษาพวกมันอย่างใกล้ชิดทุกเมื่อที่ทำได้ แต่ยากที่จะสรุป เพราะหลักฐานขัดแย้งกันเอง ทั้งสามคนยังหนุ่ม อายุน่าจะอยู่ระหว่าง สามสิบถึงสามสิบห้า ปี ร่างกายแข็งแรง ผ่านการฝึกให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพพอควร ใกล้เคียงกับทหารแต่ไม่ใช่ เตรียมการและวางแผนมาเป็นอย่างดี แต่ไม่ใช่รูปแบบเป็นทางการอย่างเจ้าหน้าที่รัฐ ลักษณะท่าทางบอกให้รู้ว่าเป็นพวกมือสมัครเล่น ทั้งทีมแต่งตัวเรียบร้อย เสื้อผ้ายังใหม่ เป็นผ้าฝ้ายและบ๊อบลิน ธรรมดาที่ขายตามร้านค้าทั่วไป เพิ่งตัดผมมาใหม่ๆ ปืนแกะกล่อง กล็อกสองกระบอก และอีกหนึ่งปืนลูกซอง ปั๊ม เสร็จหมาดๆ ยังมีคราบน้ำมันชโลมปืนเหลือให้เห็น ทั้งหมดนั้นฟ้องว่าพวกมันไม่ใช่มืออาชีพ มืออาชีพจะทำงานตามที่ได้รับมอบหมายไม่มีเว้นว่าง หากเป็นหน่วยปฏิบัติการหรือกองกำลังพิเศษ ซี ไอ เอ เอฟ บี ไอ พวกนักสืบของรัฐจะต้องสวม จะต้องสวมเครื่องแบบเฉพาะ ใช้ปืนที่ได้รับอนุมัติมาเมื่อปีกลาย เป็นปีก่อนหน้านั้น ทดลองใช้ซ้ำๆเพื่อให้คุ้นเคยกับมันจนไว้ใจได้ จึงมีรอยถากรอยขีดข่วนปรากฏบนปืนชัดเจน เพราะมันเป็นเครื่องมือทำงาน หากมืออาชีพสามคนต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสักวัน คุณจะสังเกตเห็นคนหนึ่งมีคราบพิซซ่าเปื้อนเสื้อตั้งแต่เมื่อคืน คนที่สองหนวดเคราขึ้นรก ส่วนคนที่สามใส่กางเกงเก่าดูน่าเกลียด จนเพื่อนอีกสองคนนินทาลับหลังกันอย่างสนุกปาก เป็นไปได้เหมือนกันที่บางครั้งบางคราวแต่ไม่บ่อยนัก คุณจะเห็นพวกเขาพร้อมเสื้อแจ็คเก็ตตัวใหม่ หรือปืนกระบอกใหม่ หรือรองเท้าใหม่ แต่โอกาสที่จะเห็นมืออาชีพสามคนในสภาพใหม่ทั้งตัวทำงานเป็นทีมมีน้อยมาก เขาพอจะอ่านลักษณะท่าทางของคนพวกนี้ออก เก่งพอตัวแต่ไม่นิ่งเกร็ง เครียด หยาบคาย ทำตัวเป็นศัตรู แค่ผ่านการฝึกระดับหนึ่ง แต่ไม่น่าจะเคยผ่านการปฏิบัติจริงมาก่อน จึงขาดประสบการณ์ ซักซ้อมเพียงทฤษฎี ฉลาดพอที่จะเลี่ยงความผิดพลาดใหญ่ๆ แต่ขาดคุณสมบัติหรือนิสัยของมืออาชีพ ดังนั้นพวกมันจึงต้องเป็นมือสมัครเล่นบางกลุ่มที่ลักพาตัวสายลับ เอฟ บี ไอ มือใหม่ ทำไมคนใหม่อย่างเธอไปทำอะไรให้ใคร คิดแล้วก็มืดแปดด้าน ยิ่งฮอลลี่ไม่พูด เลยเป็นอีกปัจจัยที่เขาไม่รู้จะเริ่มตรงไหน แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด เพราะที่สำคัญที่สุดคือ ไม่รู้ทำไมเขาจึงยังคงดันทุรังอยู่ที่นี่ ริเชอร์ไม่แคลงใจที่จู่ๆดันติดร่างแหมาด้วย เพราะตอนพวกมันเข้าถึงตัวฮอลลี่จอห์นสัน เขาบังเอิญอยู่ตรงนั้นพอดีขณะช่วยเหลือเธอ คราวเคราะห์ลักษณะนี้พบยากมาก แต่เข้าใจ ชีวิตก่อร่างขึ้นมาจากความบังเอิญประหลาดประหลาดเสมอ แต่คนส่วนใหญ่มักแซงคิดเป็นอย่างอื่น เขาเองไม่ยอมเสียเวลาคิดว่ามันคงไม่เป็นแบบนี้ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ เช่น ถ้าเขาไปเดินอยู่บนถนนสายนั้นก่อนหรือหลังสักนาที คงผ่านหน้าร้านซักแห้งไปโดยไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น แต่ความแตกต่างเพียงแค่นาทีเดียว ความบังเอิญประหลาดจึงบังเกิดขึ้น เลยต้องมานั่งเสียเวลาคิดขณะนี้อยู่ที่ใด แต่คำตอบที่ริเชอร์ต้องการก็คือ ทำไมเขาจึงยังอยู่ที่นี่ตลอด สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ทั้งๆที่มีโอกาสเล็กๆสองครั้ง และแน่ใจในความแข็งแกร่งของตัวเอง หนึ่งครั้งว่าสามารถหนีได้แน่ ครั้งแรกบนถนนตรงจุดเกิดเหตุ เวลานี้เขาคงเป็นอิสระหากไม่คำนึงถึงความเสียหายของผู้ไม่เกี่ยวข้องที่อาจโดนลูกหลง ครั้งที่สอง บริเวณลานจอดรถของอาคารร้าง ขณะเคลื่อนย้ายไปขึ้นรถบรรทุกสีขาว แม้สามต่อหนึ่งก็ตาม แต่เป็นสามมือสมัครเล่นกับริเชอร์ จำนวนคนที่อีกฝ่ายเป็นต่อไม่ใช่ปัญหา ส่วนกรณีแน่ใจในความแข็งแกร่งของตัวเองนั้น ถ้าจะหนีจากโรงนาแห่งนี้ หลังจากพวกมันกลับจากเติมน้ำมันรถบรรทุก เขาก็แค่รูดกุญแจมือที่ร้อยกับโซ่อีกครั้งหนึ่ง ปีนขึ้นผนัง ลอดผ่านช่องออกไปแล้วกระโดดลงพื้น วิ่งไปที่ถนน จากนั้นก็หนีไปเฉยๆ แต่ทำไมไม่ทำ ริเชอร์นอนคิดในความมืด ซึ่งช่วยให้ผ่อนคลาย กระทั่งพบคำตอบว่า ฮอลลี่จอห์นสันนั่นเองคือเหตุผลที่เขาต้องอยู่ที่นี่ เขาไม่กล้าหนีเอาตัวรอด เพราะไม่อยากเสี่ยง มือปืนสมัครเล่นสามคนนั้นอาจตื่นตระหนก แล้วฆ่าเธอทิ้งก่อนจะเผ่นหนีไป ริชเชอร์ไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น ฮอลลี่เป็นผู้หญิงฉลาด มีชีวิตชีวา เด็ดเดี่ยว ใจร้อน มั่นใจในตนเอง แกร่ง มีเสน่ห์ตรงความเขินอายเล็กๆเป็นธรรมชาติ หุ่นสะโอดสะอง ท่าทางลึกลับ มีพร้อมทั้งสติปัญญาและพลังเหลือเฟือ ตาสวยมาก ริชเชอร์หลงไหลในตาคู่นั้น แต่ไม่ใช่ดวงตาหรือรูปร่างหน้าตา หรือสติปัญญาหรือบุคลิก ร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ของเธอต่างหากที่รั้งเขาไว้ แม้ความจริงเขาจะชอบผู้หญิงที่กล้าหาญ มีศักดิ์ศรี สวย มีชีวิตชีวา ร่าเริง ซึ่งกำลังต่อสู้กับภาวะไร้ความสามารถของตัวเองอย่างฮอลลี่ เธอรับมือกับมันได้ดีมาก ไม่บ่น ไม่ขอความช่วยเหลือ เพราะไม่ขอนั่นเอง เธอจึงควรได้รับความ